เออ
40 50ซื้อเอาเด้อ ข่อยวาจั่งซี้ ข่อยเลยวาจั่งซี้เด้ ในความฝันนี่
เออ
บ้า คันเห็นปู่เห็นย่านี่ ย่าลาวตายแล้วเด้ ฮู้จักว่าย่าตายอยู่
เออ
ย่าลาวตายอายุลาว 63 ปี
โอ้
แต่ว่าปู่นี่ตายนี่ ลาวสิได้เท่าใดเนาะ 84 บ่ 84 นี่ล่ะ ปู่น่ะ 84 ปี
เออ
คันฝันเห็นปู่น่ะมันสิเป็น 0 เป็น 8 เป็น 5 ปู่เด้นี่
เออ เออ เออ
เป็น นี่ มันสิเป็น 0 เป็น 8 เป็น 5 เพราะว่าลาวชื่อปู่ปือไหม
โอ้
ปือ
ปู่ปือ
เออ
เออ ปอปลา
ปอปลาไม่พอ
เออ
คันฝันเกี่ยวลาวมันสิเป็น 0 คันบ่ 08 ก็ 58 ไปจั่งซี้นะ
เออ
คันบ่ มันสิติด 8 น่ะนะ
เออ เออ
บัดนี้ข่อยก็เลย ข่อยก็ทั้งไห้นำบักอันนี้ บักอันนอนป่วยอยู่นี่ไห้จนเมื่อย ข่อยสะเดิดขึ้นมาจนข่อยเมื่อยเนาะ ข่อยไห้แม่เนาะไห้นำเขาแม่เนาะ
โอ้ สะเดิดขึ้นมาบ่ไห้อยู่บ่แม่
โอ้ย กันเมื่อยแล้วเนาะ
เออ
ไห้นำเขาแม่
เออ
อันฮักเขาหลายก็ยังว่าฮักเขาหลาย
เออ เออ
ฮักเขาหลาย บัดนี้เลยหูเมียขึ้นมา เอ้า กูฝันตัวนี่ บัดนี้มื้อไปนอนอยู่วัด เพิ่นบ่ฝันเด้
เออ
เลยไปจุดธูป จุดธูปเสี่ยงทาย
อืม
เออ จุดธูปเสี่ยงโชคนี่มันสิเข้าเลขเจ้าของฝันบ่
เออ
มันสิเข้าเลขตัวเฮามักบ่จั่งซี้นะ
เออ
ครับผม
ก็เลยไปจุดธูป ก็เลยไปเบิ่ง บ่ทันได้นอนนี่
เออ
ย่างจงกรมแล้วก็นั่งสมาธิ แล้วบัดนี้บัดสินอนเลยไปไต่เทียนเบิ่งธูป ได้ 659
โอ้
โอ้
โอ้ ได้ 695
โอ้
695
ครับผม
อ่ะ มันก็ติด 5 อยู่นี่นะ
เออ เออ เออ
ข่อยเลยวาจั่งซี้ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย แม่ขาวเอ้ย ซั่นดอกว่า อันได้ 695 เด้อ ข่อยเลยวาจั่งซี้
เออ เออ
อันงวดก่อน ศีลก่อนนั่น
เออ
ก่อนเลขออกอยู่เด้เนาะ แม่นบ่
เออ แม่นอยู่แม่
เออ ศีลก่อนนั่น ศีลก่อนไปจุดนั่นได้ 465 งวดนั่นได้ 465
เออ
บัดนี้มันเลยมาเข้า 465 เลย คันแม่นเฮาหันหัวลงก็สิเป็น 65 เนาะ คันหันหัวขึ้นมันก็สิเป็น 95
เออ
ก็เลยว่า บ้า เลขมันสิติด 5 อีกอยู่เด้ ก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ บอกเว้ากับแม่ขาว แม่
เออ เออ
เลขมันสิติด 5 อยู่เด้อ งวดนี้มัน 5 ทั้งบนทั้งล่าง ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ เออ
ซื้อเอาเด้อ ก็เลยว่าจั่งซี้
เออ
งวดก่อนข่อยก็บอกเพิ่นหมดนี่แม่ขาวน่ะ เออ
เออ
เลขล่างเด้อ 50
เออ
40 50 ซื้อเอาเด้อ ข่อยว่าจั่งซี้
เออ
เพิ่นก็บ่ซื้อนำข่อยแหม เพิ่นไปซื้อตัวอื่นแหม เพิ่นซื้อ 51 พุ้นแหม
เออ ดวงแม่มันอยู่ขึ้นกับดวง
ซื้อ อันข่อยเลยว่า เอ้า บัดนี้ซื้อเอาเด้อ ข่อยว่างวดนี้ข่อยบ่ซื้อ แต่ว่างวดแล้วมา ข่อยเอาชื่อพ่อใหญ่กุล ลาวเป็นผู้ซื้อ
เออ
ข่อยเป็นผู้บอก ข่อยเลยว่าเฒ่าเฒ่า
เออ
อันข่อยเอาชื่อเจ้าซื้อเด้อ ก็ได้อยู่ดอก ลาวก็ได้อยู่
เออ
ข่อยก็ได้อยู่
เออ เห็นว่าแม่นี่ซื้อบ่ได้แล้ว
ข่อยก็เลยว่าข่อยว่าข่อยบ่ซื้อ แต่ว่าข่อยเป็นผู้เว้า
เออ
<laughs> ข่อยเลยซื้อ เอาซื้อลาวนั่นน่ะ
เออ
คันผู้เขาขายเขาสิเอาชื่อพ่อใหญ่
เออ
บ่เอาชื่อข่อยจังซี่นะ
เออ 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 ก็ให้ได้เต็มๆ เลย
ก็ได้อยู่
เออ
เออ พ่อใหญ่ก็ได้อยู่
เออ
งวดนี้แม่สรุปตัวใดบาดนี้
เออ เอาโค้งสุดท้ายแล้วบาดนี้แม่ เอา
มันก็บ่ทัน
เอาโค้งสุดท้ายเลย ฟันธงไปเลยแม่
เห็นบ่
เออ
ยังอยู่จักมื้อ
เว้ย ยังอยู่สองมื้อสามมื้อหนึ่งแม่
วันนี้ก็ 12 เนาะ
เออ
12
สามมื้อสี่มื้อหนึ่ง
15 16 ยังอยู่สี่มื้อ
เออ ก็ซ้ำโค้งสุดท้ายนะ
เลขออกวันเสาร์ เลขออกวันเสาร์มันติด
ฟันธง
คิดว่าสองสิยังบ่
จักแล้วล่ะแม่
สองสิยังบ่
บ่ฮู้นำเด้ออันนี้
เพราะว่างูแล่นตัดหน้ารถคันนี้อีกเด้
โอ้
เออ งูสองตัวแล่นตัดหน้ารถ
โอ้
ข่อยเลยว่าพ่อใหญ่ มันสิบ่เป็น 27 ติพ่อใหญ่ ข่อยเลยว่างูสองตัวตัวหนึ่งสิแล่นไปจังซี่
เออ
ตัวหนึ่งสิแล่นมาจังซี่ แล่นสวนกันแม่
โอ้ มันแล่นสวนกันติ
เออ ข่อยเลยตีใส่ เอ คันบ่ 27 กับ 28 เด้อพ่อใหญ่ ข่อยเลยว่าจังซี่
เออ
มันสิออกอยู่รถคันนี้ละ ก็เลยว่าจังซี่นะ คันเอามีสองนี่พอ
เออ
เออ ข่อยเลยว่า เลขตัวเก่าฝันนั่นมันไม่ตักพ่อเก่าๆ เฮียนกับหลังเก่าไหม
โอ้
เฮียนกับเก่าไหม เฮียนกับหลังเก่าไหม เฮียนกับหลังเก่า
มันสิมาเลขตัวเก่าติ
จังว่าข่อยว่ามันสิเป็นเลขตัวเก่า เลขตัวเก่าสิมีนี่ ที่บอกว่ามันติดทั้ง
เออ
ล่างทั้งบนเนาะ 5 นี่เนาะ
เออ
อัน 52 กับ 50 นี่ไหม
เออ เออ
ข่อยเลยว่ามันสิติดทั้งบนทั้งล่าง คันแม่นขึ้นสองมันสิบ่เป็นงูเป็นเจ็ดไหม
เออ
เป็นเจ็ดแม่ ข่อยก็สิว่า 27 28 นี่แหละแม่นบ่
โอ้ แม่เสมอว่า 27 28
27 28 แต่ว่า อันคลิปก่อนเนี่ยข่อยว่า 65 ข่อยเพราะว่าปู่ย่าบ้านเลขที่เพิ่นนั่น
เออ
165
โอ้ บ้านเลขที่ 165
เออ 165 อันนั้น บัดนี้ปู่น่ะข่อยได้ตีใส่
เออ
085 ของปู่นั่นน่ะ 085 ปู่น่ะคันเล่าตีเล่าใส่นั่น มันสิเป็นศูนย์ ตายแล้วก็เป็นศูนย์เนาะ
เออ
ปู่แม่
เออ
คันฝันเกี่ยวเล่ามันสิไปติดแปด
เออ
ติดห้า ติดศูนย์
เออ
ปู่น่ะ 085
085
อันแต่ว่าเลขบ้านอยู่เฮียนหลังเก่านั่น
165.
165.
เออ บาดนี้สองตัวนี่แม่ว่าตัวใดก็ลืม
สองตัวนี่
เออ
เออ โอ้ย คันเว้าไปหลายตัวก็สิว่าหลายตัวอีกล่ะ
ว่าที่แม่เว้าเมื่อกี้นี่แม่มันอีหยัง
27 กับ 28
โอ้ 27 กับ 28
เออ สอง ว่านี่งูแล่นตัดหน้ารถนี่นี่
เออ
เออ แต่ว่าเลขรถน่ะมัน 2266
2664
443
เออ
26643
2643
เออ เลขรถได้นี่
เออ
266
คันที่มันแล่นตัดหน้า
เออ เออ คันมันแล่นตัดหน้านี่ล่ะ 26643
เออ
เพราะว่าอัน ข้อยเลยว่าบ้า คันมันสองมันยัง ข้อยก็ว่าข้อยมัก 27 28 แล้ว ข้อยว่า
โอ้
ข้อยว่า
เออ 27 28
เออ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวก็เว้าอยู่ว่าเฒ่า เลขสิออกอยู่รถคันนี้อีกเด้ พะนะว่า บัดนี้คันว่าเลขติดศูนย์นี่ ข้อยว่ามันสิเป็นบนบ่เหรอ
เออ
มันสิขึ้นบนเด้พ่อ
โอ้
มันสิขึ้นบนเด้
สิขึ้นบนติ
เออ ข้อยว่ามันสิขึ้นบนเด้ ศูนย์น่ะ จักสิศูนย์หยังล่ะ
เออ แต่ว่ามันสิขึ้นบน จักมีศูนย์ มันสิศูนย์หยัง จ้ะ ที่อาจจะเป็น 085 ก็ได้
เออ
เออ
ข้อยว่า ปู่แม่
เออ
ปู่ลาวตายแล้วก็เป็นศูนย์
เออ
ปือไหม ปู่ปือไหม จ้ะ นั่นแหละ 085 นั่นแหละ
เออ
ข้อยว่า คันแม่นห้ามันติด คันนั้นก็สิว่า 58 85 แม่นบ่ล่ะพ่อ
เออ
65 56 ไปจังซี่แม่นบ่
เออ เออ
คันติดอันของย่าเนาะ ย่าก็ลาวตาย อายุลาว 63 ปี ย่าน่ะ
เออ
ลาวตายแต่หลายปีแล้ว คันคิดว่านะ
เออ
ข้อยว่าศูนย์นี่มันสิขึ้นบนเด้อนี่ จักสิศูนย์หยังล่ะ
เออ จักสิศูนย์หยังวะติ
จักสิศูนย์หยัง แต่ว่ามันสิขึ้นบน
เออ อาจจะเป็น
มันออกล่างแล้วมันขึ้นบนเด้
เออ เออ อาจจะ 805 ก็ได้แม่นบ่เออ
จ้า
508 นี่กันเนาะ
จ้า ก็เลยว่า มา ว่า ใจดีดี ใจงามงาม
โอ้
ฝันมื้อคืนนี่ นอนมื้อคืนนี่ใจดีใจงาม
เออ
เออ พ่อใหญ่เลยว่า ฝัน ลาวว่า ฝันว่าเขาเอาอีหยังบ่มาให้ เพิ่นฝันเด้นี่
เออ
ฝันว่าเขาเอาอีหยังบ่มาให้ โลดเป็นจื่อบ่ได้คัก เพิ่นว่า ก็เลยว่า ฝันเป็นฝันจังใดผู้พ่อมื้อคืนนี่พ่อใหญ่เพิ่นว่า ข้อยฝันว่าข้อยใจดีใจงามอยู่ฝัน คือจังว่านอน นอนดีนั่นนะ
เออ
เคยลุกเหี่ยวคืนละสามเที่ย สี่เที่ย บัดนี้มื้อคืนนี่ลุกเหี่ยวสองเที่ย
เออ
เออ เหี่ยวสองเที่ย ก็เลยว่า นอนดีอยู่เด้นี่ ได้นอนอยู่นี่ เพราะว่าไปวัดมันบ่ได้นอน ว่าสินอนเว็นก็บ่ได้นอน
เออ
คันนอนเว็นมันเป็นหัวใจสั่นเด้
โอ้
เป็นสั่น เป็นกระตุก เป็นหัวใจสั่น
ครับ
ตื่นมาสิเป็นสั่นดุดๆดิดๆ มันเป็นนอนเว็นบ่ได้ เออ มันเป็นนอนเว็นบ่ได้ เป็นหัวใจสั่น เป็นสั่น
โชคมาร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีครับผม
แต่ว่า